ทักทายตอนเช้าครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล
สวัสดีครับเห็นไหม
ผู้ผู้ผู้คน
ไปครับ
เอา ยูโรอ้าวยูโรจะมาทำงานซอยสวัสดีครับ
<laughs>
เพื่อนๆเมื่อนี้มาฮอดบ้านแล้วครับไปเอาดอกแคอยู่
ไปครับ
บ้านสวนอยู่ฟ้าหน้ายูโร <laughs> คือสินค้าท้องถิ่นครับในชุมชน
อะไร
ครับพี่น้องกับเบิ้งน้ำกันครับเอายูโรเทออกเลยยูโร
อนุเทเท
เอ๊ะ
เทเออเทสินค้าออกเทยกขึ้น
สักสองแขนสองมือ
ยกขึ้นเอาหนึ่งสองสามโอ้ นี่ครับคือดอกแค อ่าดอกแคบ้านนาครับ
เอ๊ะ
เอายูโร
ยืดปู
ฮะ
ให้ตัวเอง
เออเก็บออกลูกเก็บ
อันนี้
เออใบ
ใบ
นี่ครับดอกแค ใหม่ๆสดๆครับ
ไม่ไม่ว่าโทษครับ
กำลัง <laughs> กำลังสิ มันชูถุงพี่น้องเลยมันชูถุง ไปส่งลูกค้า ยูโรมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อย่าไปทางนั้น เออเอาถุงมาถุงมา ถุงอยู่ไหนครับ
ไหนครับ
เออบอกยาวมาเร็ว
เรียกมาเร็วถุง
เออมาเร็วๆลูกค้ารอ
โอเค เป็ด
<laughs>
ปูอันนี้เป็ดอันนี้เป็ด
เออ อ่ะอ่ะ
กับกับ
นั่งดี
กับว่าเป็ด
แล้วปู่พาทำงาน นี่คืองานของเรา
คือนางของ
ในท้องถิ่น
ลุง โอ้ย
อ่าร่วมด้วยช่วยกัน
พ่อไหน
หา
พ่อไหน
พ่ออาบน้ำ
น้ำ
น้ำ มามามานั่งลงนั่งลง อย่าไปพ่อไปอาบน้ำ
ปลาน้ำ
ครับกับเบิ้งน้ำกันครับผมพี่น้องเอ้ยนี่คือวิธี
ห้ามไม่ดอกเพียง
หัวลงมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเก็บใส่นี่เก็บใส่
โอ
เออ้เก็บช่วยกัน เออร้านหน่อยก็ได้ พี่น้องเอ้ย ให้หน่อยได้หลายกับผลผลิตเท่าครับผมเพื่อนๆ ถือว่าได้ กินเจียวครอบครัวเขามากครับ นี่คือรายได้ของ ดอกแค่ครับเก็บสวนดอกแค่ สวนคาสวนหัวสิงไข่ ได้
อันนี้คือดอกแค
ส่งตลาดครับ
ครับ
ครับบอกท่านผู้ชมหน่อย นี่คืออะไรครับ
เอา
นี่คืออะไรครับ
ดอกแค่
ดอกแค
อืม
เอาถุงโลกก็ถุงใหญ่เหรอถุงใหญ่บ่
นี่
ก็ออกจากนี่ละ
บอ
อืม
เมนบ่เมนดิคนละถุงเนาะ
อืม ต้องยัดใส่สมองเออค่อยกระ
บอ
คนละถุง
ยามนั่นละ หน่อยๆได้ไล่ก็ถือว่าได้ครับพี่น้อง
โอ้โห
เป็นเสื่องบวกบ่เป็นเสื่องลบ <laughs> นี่คือ ดอกแคครับ บ่แม่นสิแล้วง่ายครับเอาดอกแค โดนอยู่ครับเป็นสองชั่วโมง แอนข้อตั้งครับผมเออปิดได้เลยลูกอืม กิโลยังรู้จัก ปิดบ้าน <laughs>
อีบ้านอีแม่จะเข้ามา
อ๋ออีเหมียวจะเข้ามา
ดูได้ยังไง
เนี่ยตัวดำๆนะ อืม ฐานยูโรยังรู้จักครับปิดบ้านยันอีเหมียวมา เอาเก็บใส่ลูกเก็บใส่ช่วยกัน
พ่อฉีดได้ยัง
อืมเก็บแล้ว
พ่อฉีดได้ยัง
อืม
พ่อฉีดแล้ว ก็เล่น
ครับ
นี่คือ
รุ่นน้ำกันครับที่ได้จักถุงมือนี่
บออะไรอะไร
อืม <laughs>
อืม
หาเงินบาทเงินเบี้ยพี่น้องเอ้ย
ตุ๊ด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  กับกับเป็นเป็น เป็น เป็ด กับ
คือ
กับ
เขตทางภาคอีสาน
กับ บุ้งบุ้งบุ้ง
เขตสกลนครครับ
ปังกาบุ้ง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 
สกลนค ร ชุมชนบ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ จังหวัดอะไรครับ
วัดเถาทาดามบ้านฟังเป็น ทางบุญแบงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดคนละคร
เก่งมากโอ้ ยูโร เก่งมากลูก เดี๋ยวปู่จะพาไปเที่ยวสกลนคร
พาไปเที่ยวตรงไหน
สกลนคร
ตรงไหน
ไปดูไหลเรือไฟดูอะไรเยอะแยะ
ดูอะไร
อืม
เยอะแยะเลย
ไปไหมไปไหม
ไป
ไป เอาใหม่ที่บ้านช่างแป้น ตำบลอะไร
ไปควรสาดอ
เอาใหม่ที่ บ้านช่างแป้นตำบลอะไร
ปูมีอะไรบ้าง ปูจินกแคไหม
มี มี มีมี
มีอะไร
มี
จะมีอะไรให้บ้าง
มีหลายหลายอย่าง
มีอะไรยัง
อืม
ยัง มีดูอะไรบ้าง
มีคาเฟ่
ที่อะไร
คาเฟ่มีแกะ
เจ๊
มีแพะ
อะไร
มีสิงโต
กูอะไร
อืม
ไทเกอร์
นะครับเออ
วัด
สิงโตภาษาอังกฤษ
ไท เกอร์
เอาเสือ <laughs> เรื่องอะไร
สิงโต
สิงโตภาษาอังกฤษ
ไลออน
ภาษาอังกฤษเรียกอะไร
ไลออน
ไลออนอืมจริง
วันแค่เกิดเนี่ยเสือแค่เสือ
ๆอืม tiger เสือ
เสือกับสิงโต
เออ
เสือกับสิงโตกินเนื้อ
ยูโรเห็นยัง อืมมันกินเนื้อ
กินเนื้อจะเอาเอามีด
อืม
จะเอากรรไกรมาตัด ตัดเนื้อ
อ๋อ อืม
กินเข้าไปเลยถ้าเรา เคี้ยวเคี้ยว
อืม
พี่แนนกลัวไหม
กลัวกลัว
พี่แนนไปไหม
ไปไปพี่เนนก็ไป
พี่แนนก็ไปพี่
ครับ
หนุ่มตาไปไหม
หลวงตาก็ไป
หนุ่มตากลัวอะไรบ้าง
โอ้ยกลัวหลายอย่าง
ดูอะไรยัง
อืม
<laughs> กลัวอะไรบ้าง
ดูรถไหม
อืม อืม
เรากลัวอะไรบ้าง
พอกันละมั้ง
แบ้
แบ้
แบ้แบ้
กลัวไหมแบ้แบ้
ฮะ
กลัวเต่าไหมเต่าเต่าเพก
บัฟเฟ่ต์เหรอ
อืม
เต่าปลอมมันคือเต่าปลอม
เต่าปลอม
เต่าปลอมเต่าปลอมไม่ใช่เต่าจริง
เต่าปลอม <laughs>
เต่าปลอม
เต่าปลอมเต่าปลอมก็กลัว
เพราะปลอมเฉยๆ ทั้งปลอม กูมีอะไรบ้างมีฟังเหรอ
อืมมีช้าง นี่คือวิถีชาวบ้านครับ
กูมีเป็นไหม
ทำสวน
กูมีเป็นไหม
ดอกแค่สวนคาตะไคร้สวนต้นพร้าวต้นโอ้หลายๆอย่างครับ ปลูกหลายอย่างแต่
อืมยำยำ
แต่อย่างละบ่หลายพี่น้อง
เจ้าเจ้าปลาบิงก็ ยำยำ ยำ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 
ก็กระเทือนตัวนี้
อืม
ยำยำยำ อืม กันแล้วกันนะยำยำ กินเร็ว
แกงปลาใส่หยัง ใส่รสสมเนาะ
ยังแต่แกง
ใส่ดอกแคเขาใส่
ครับก็นี่ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็ได้
ครับอ้ำ
เอาดอกแค่ใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องยังแต่ส่งลูกค้า
พัดให้ทุกปันกินจัง เอามาเลยต้องกินนี่
นำส่งลูกค้า
ฮัลโหลเอาพระ
ขั้นตอนต่อไปครับเช็ค เช็คถุงครับ สี่
หก
หก
บิน
ได้เก้าถุงครับ
กูจะเอาหรอกแค่บิน
ได้เก้าถุงครับ เมื่อได้เก้าถุงถือว่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมพอกันคลิปหน้าครับ
ปืนเปลว บิน
สวัสดีครับยูโรสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เออ
<laughs> โอ้โหหวานแท้
กูเดินเลย
อืมขอ
มีมีรถพ่อเลยส่งน้ำมันอยู่ติเลยส่งลูกค้าอยู่บ่น้ำมัน